ฉันคือมังกี้ดีลูฟี่ ชายที่จะเป็นราชาแห่งโจรสลัด แกจะไปเป็นราชาที่ไหนในโลกก็ตามใจแก ราชาโจรสลัด มีคนเดียวก็พอแล้ว
左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我凶凶，我的心会痛。
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาของ กาชาฤดูใบไม้ผลิห้าสเต็ปนะครับ ตัวที่อยู่ในตู้กาชานี้ก็มี คินเอมอน คูซัน บากี้ ชาลอต คาตาคุริ บาโทมิโอ โดฟามิงโก เรามาดูอัตราออกของตู้นี้กันนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ อัตราเรทออกของอยู่ทุกตัว เฮ้ย ไม่ใช่ทุกตัวดิ ตัวที่อยู่หน้าตู้ครับ อืม เราอย่ามารอช้ากันเลยดีกว่าครับ เรามาเปิดสเต็ปแรกกันเลยดีกว่าครับ มาหนึ่ง สอง สาม ไปครับ นี่มาเป็นตี้แล้ว โอ้โห ไม่มีกล่องสักกล่องหนึ่งเลย เฮ้ย ตัวนี้สามสอง จี อาร์ ยู อืม ฟูแดง ขอลุ้นหน่อยละกัน สายวิ่ง สายวิ่งมาครับ อือหือ ต่อครับ คอนฟลิก เชฟ อาบูดา ซี่ เดี๋ยวนี้ค่อยรับนะ ใครที่จะขึ้นบูธสองครับ เอาพวกนั้นไปบูธสองได้เลยนะครับ สเต็ปที่สองไปครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ กล่องทองมา ครับผม ไม่ใช่ธงทองครับ กลายเป็นธงแดง มีสามสอง จี อาร์ อยู่ มาครับ สักตัวต้องมาแล้วแหละ
お手並み拝見ね。
บูม จังโก้ จู
俺にか
กัปตันคุโร
ギアフォースなら
ไฮโล
負けね
คาตาคุริมานะครับ
一瞬の油断で勝敗は決するぞ。
ชาลอต คาตาคุริ ต่อครับ บากี้
お前には
คุซัน
まだこのステージは早すぎるよ。
ซันมานะครับ
そう。
เฮ้ยสายหมัดมา โอ้ บากี
伝説の海賊は俺だが。
้ ครั้งที่สองก็ได้มาสามตัวนะครับ ออกแบบ ครั้งที่สามนะครับ จะได้บูทมายี่สิบอัน ครั้งที่สามไปครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ โอ้ ไม่มีอะไรอีกแล้ว โล่งเลย โล่งเลย โล่งเลยจริงๆ ขอข้ามเลยนะครับ ครั้งนี้ น่าจะไม่มีอะไรเลย ข้ามไปครับ นี่ ไม่มีอะไรจริงๆสเต็ปที่สี่นะครับ จะเป็นสเต็ปฟรี ไปครับ ต่อเลย ต่อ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 รัวๆไป สาม ไปครับ อือหือ ยืนเดียว ยืนเดียวมาเลย ยืนเดียวมาเลย
燃えてきた。よし、行くか。
อืม มีลุ้นปะเนี่ย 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 ต่อไปครับ ยาวๆไปครับผม ยาวๆไปเลย ยาวไปยาวไป น่าจะไม่ออกครับ น่าจะไม่มีตัวออกเลยครั้งนี้ อย่างเกลือ อย่างเกลือ สเต็ปสุดท้ายครับ สเต็ปที่ห้าครับ การันตีตัวละคร pick up หนึ่งตัวครับ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ มา ขอได้สองตัวมา สองตัวมา โอ้ ไม่มากล่องทองเลย อีสีทองมาทองทองมาอยู่ทองทองมาอยู่ สองสองโอ้ไม่มีไม่มี ไปครับ โล่งเหลือเกิน ไม่มีตัวอะไรเลย น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายสายวิ่งมา โดฟามิงโก หมดแล้ว ไม่มีตัวซ้ำเลยครับ ที่ได้มาครับ โดฟามิงโก บากี้ คุซัน คาตาคุริ ได้มาสี่ตัว ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และ กด ติดตาม สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ บ๊ายบาย